ถ้าคุณใช้ DJI Osmo Action 5 Pro แล้วคุณเป็นคนที่ปั่นจักรยาน คุณอยากจะได้ข้อมูลการปั่นจักรยานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทาง เรื่องความเร็วและอะไรต่างๆ นานาหลายอย่าง เป็น Overlay อยู่บนวิดีโอคุณ คุณสามารถใช้ GPS Bluetooth Remote Controller ตัวนี้ได้ครับ มันคือ Remote Control ที่สามารถควบคุมกล้องได้ และบันทึกข้อมูล GPS ตอนที่เรากำลังปั่นจักรยานเข้าไปในไฟล์ของกล้องได้เลย เรากดปุ่มเปิดแช่ปุ่มตรงนี้นะครับ กดทิ้งเอาไว้ 4 วินาที แล้วเราก็กดเปิดกล้อง ส่วนกล้องเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรรอแป๊บเดียว มันก็จะขึ้นให้เรากด accept ครับ เราก็กด accept ไป มันก็จะเชื่อมนะครับ ถ้าคุณอยากจะควบคุมกล้องให้ได้แม้ว่ากล้องจะปิดนะฮะ คุณก็ปัดจากบนลงล่าง แล้วก็มาเลือก setting Bluetooth Remote Controller กดเข้าไป Wake up Camera ให้คุณกดเปิดเอาไว้ คุณกดปุ่มแดงด้านขวา มันก็จะทำการ record ถ้าคุณจะหยุด record คุณก็กดหนึ่งที หรือคุณจะกดเปลี่ยนโหมดก็เป็นปุ่มซ้าย โดย default เนี่ยมันก็จะเป็นวิดีโอกับภาพนิ่ง ปุ่มลิงก์ตรงนี้ถ้าคุณกดค้างนะครับ มันจะเป็นการสั่งลิงก์ใหม่ ตัวรีโมทจะเข้าสู่โหมดหากล้องเหมือนตอนที่ยังไม่ได้เชื่อมกล้อง แล้วถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันลืมกล้องเราเนี่ย ให้เรากดปุ่มซ้ายกับปุ่มลิงก์แช่ ค้างเอาไว้ 4 วินะครับ เราสามารถจะเชื่อมกล้อง ซึ่งมันเชื่อมกล้องได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กล้องพร้อมกันนะฮะ ด้วยการกดปุ่ม Record กับปุ่มลิงก์ค้างเอาไว้ 4 วิเขาจะเปลี่ยนเป็นโหมด Multi Cam นะครับ ทั้ง 2 กล้องเนี่ยผมเชื่อมแบบ Single Cam ไปแล้ว พอเปิดขึ้นมามันเลยเชื่อมเป็น 2 กล้องเลยนะครับ กดทีเดียว มันก็จะ record ส่วนเวลาที่เราจะหยุด record เราต้องกด 2 ทีกึกกึกแต่อย่างไรก็ตามทีนะฮะ ถ้าคุณจะเลือก Multi Cam นะ ผมแนะนำให้คุณเชื่อมซิงเกิลทีละกล้อง แล้วก็ปิดกล้อง แล้วก็ไปเชื่อมซิงเกิลอีกกล้อง แล้วก็ปิดกล้อง เวลาเปิด Multi Cam เนี่ย มันจะเชื่อมได้ง่ายเลย ส่วนเรื่องของสายนะครับ เขาจะให้สายมา 2 แบบ สายยาวเนี่ยใช้รัดข้อมือ ส่วนสายสั้นเนี่ยไปติดกับแฮนด์จักรยาน สามารถถอดตัวนี้ออกได้นะครับ เอาเล็บกดเข้าไปตรงนี้แล้วดึงตัวนี้ออกมาได้ คุณก็ดึงสายออกไป แล้วคุณก็ติดสายของแฮนด์จักรยานเข้าไปแทน เอาด้านที่เรียบๆไม่มีเวลโครเนี่ยหงายขึ้นมานะ แล้วคุณก็ดันเข้าไปแบบนี้ คุณก็เอาตัวพลาสติกเนี่ยสอดเข้าไป คุณก็จะได้เป็นสายสั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกัน Snow Point เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานไฟฟ้ากันนะครับ สักรอบหนึ่งแล้วก็มาดูความสามารถของตัว GPS กัน โอเค เปิด DJI Mimo App ขึ้นมานะครับ กดเลือกวิดีโอของเราที่ไปปั่นเมื่อกี้ จากนั้นเราก็เลื่อนด้านล่างตรงนี้นะครับ กด dashboard เข้าไป ความเร็ว ความเร็วจะขึ้นตรงนี้นะครับ ขี่ด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ย มีตัวทิศทางและเส้นทาง ตรงหัวมุมกำลังเลี้ยวนี่ลูกศรก็จะเลี้ยวตามไปเลย ระดับความสูง การไล่ระดับสี ค่า patch วันที่และเวลา ตัวจับเวลา แรง G มุมเอียง เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็กดโอเค แล้วผมก็กดส่งออกเพื่อเป็น 4K UHD แล้วก็กดส่งออก ขี่จักรยานหรือว่าทำกิจกรรม แล้วอยากจะได้ข้อมูล dashboard เอาไปวางเป็นข้อมูลเอาไว้ที่ตัววิดีโอของเรา เนี่ยแหละครับคือตัว GPS Remote Controller